สวัสดีค่ะวันนี้สาวเมืองบัวพาแซบก็เหมือนเดิมค่ะวันนี้ทานอาหารแบบสุขภาพหน่อยค่ะเริ่มต้นวันแรกในการจะลดความอ้วนค่ะ ก็มีปลานึ่งเนี่ยทำปลานึ่งค่ะแล้วก็มะละกอต้มแล้วก็ไข่ต้มแล้วก็ผักกวางตุ้งเป็นดอก แล้วก็มีผักอีกค่ะแต่ว่าโต๊ะมันเต็มก็เลยเอาตั้งข้างล่างค่ะมีผักกาดขาว เสร็จแล้วก็ตามมาด้วยน้ำจิ้มแจ่วค่ะเดี๋ยวเราตั้งข้างหน้าก็ได้นะคะ ผัก แบบเต็มที่ไปเลยค่ะช่วงนี้ลดความอ้วนก่อนจะชิมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องสาวเมืองบัวพาแซบในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะคะขอบคุณแม่เอาบางปนกรุบกรุบเนี่ยจ้าที่เข้ามารับชมขอบคุณชาวต่างชาติที่เข้ามารับชมขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวเมืองบัวพาแซบ ถ้าสาวเมืองบัวพาแซบใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยจ้า อันนี้ผักค่ะจิ้มแจ่ว ข้าวแจ่วน้ำปลาร้าค่ะ เออไปชั่งน้ำหนักดูแล้วค่ะอันนี้มีข้าวสวยค่ะแต่ว่านิดเดียวพอค่ะ ข้าวไม่เน้นเท่าไหร่ค่ะจะเน้นผักกับ ปลาค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะมาจ้าพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนผู้ใดยังไม่ทันได้กินข้าวมากินน้ำกันค่ะ โมจาไม่เอาบางปงกรุบกรุบเนี่ยจ้าหมอบายน้องยมจ้าถ้า เออขอใช้มือนะครับ เออถ้าทำให้สุภาพยังไงต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ อันนี้มาค่ะมะละกอต้มอุดมไปด้วยคุณประโยชน์มากมาย อือหือ ตับไหลค่ะ อือหือ หวานหน่อย พอเราอายุเยอะๆแล้ว เราต้องหันมาดูแลตัวเองค่ะนี่จะไม่เน้นพวก เอ่อของทอดของอะไรแล้วค่ะเดี๋ยวจะเน้นแบบพวกนึ่งพวกต้มมากกว่าค่ะต่อไปนี้ จะดูว่าน้ำหนักจะลดลงไหมคะ ตอนนี้น้ำหนัก ห้าสิบห้าจุดสี่ ไปชั่งเมื่อเช้า จุดเริ่มต้นของวันนี้คือการลดน้ำหนัก แล้วก็มาดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็จะหมั่นออกกำลังกายด้วยค่ะ มาดูนะครับว่าความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันที่หนึ่งวันนี้ จะเป็นยังไงคะ อือหือ ไปชั่งน้ำหนักแล้วรับไม่ได้ค่ะ เพราะว่าวันก่อนรู้สึกว่ามีอาการแบบบูบๆเหมือนกับว่า อืม เหมือนเรา กินแต่พวกแป้งพวกอะไรมากเกิน ขนมอะไรเงี้ยค่ะ หันมาดูแลตัวเองครับ อือหือมะละกอต้ม อือหือแซ่บหลายค่ะ ผักจ้า อือหือ แซ่บ อือหือ ขอโทษค่ะ อือหือ อือหือ ครับ โมจ้าหบจึงให้ไตรยมจ้า ช่วยให้ไตรนิน น้องสงอยพวง อันนี้ละห้องจ้า หัวมะละกอ ไตรจึงห้อยก็แปลว่าปลานึ่ง ไตรนึ่งนึ่ง มาจ้ามากินน้ำกันเจ้าอือหือ อือหือ แป้งไม่เน้น อือหือ อือหือ แซ่บหลาย อือหือ เยี่ยม ผักเขาไว้ด้านล่างค่ะ ห่อไปเลยค่ะ อือหือ อือหือ ทานปลาระวังอย่างเดียวคือก้าง อือหือ มะละกอนี่ช่วยระบบขับถ่ายนะคะ อือหือ มีวิตามินเยอะแยะครับ คุณประโยชน์มากมาย มะละกอหลังบ้าน อือหือ ไข่ต้มค่ะ อือหือ ทานนู่นแล้ว ทานมะละกอ มีประโยชน์มากมายแล้วก็ ทานโปรตีนด้วยค่ะอย่าให้ขาด อือหือ นุ่ม เคยไปปะละเลยไม่ดูแลตัวเองที่น้ำหนักมันเพิ่มขึ้นมีวันก่อนเคยวูบค่ะ อยู่ดีๆอันนี้ไปเลยแล้วก็เดี๋ยวจะลองเนี่ยค่ะ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองในการ ทานอาหารที่ ไม่มีไขมันลดไขมันให้น้อยลดแป้งลด ลดแป้งให้น้อยทานพวกผัก รสของทอด รสแป้งรสของทอด อือหือ มะละกอ สีเหลืองหวานเนื้อหวานแก๊บ อือหือ นี่คือจุดเริ่มต้นในการจะลดความอ้วน อือหือ เน้นผักให้เยอะไปเลยค่ะ จะดูว่าเราทานอาหารสุขภาพแบบนี้กับการออกกำลังกาย รวมถึงการออกกำลังกายด้วย ว่าน้ำหนักจะลดลงไหมครับ อืม อืมเยี่ยม อร่อยจัง จังไงจังไงเนี่ย อือหือ อืม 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 ข้าวนิดเดียวพอ อือหือ แซ่บ ปลาเนื้อหวานเจี๊ยบเลยจ้ะ อือหือ มะละกอมาก อือหือ แบบทานผักที่มีใยอาหารมันจะช่วยให้ย่อย ทานผักเยอะๆ การเผาผลาญร่างกายเราจะดีกว่าเราทานหมูการไก่ ไม่ใช่หมูไก่ไม่อร่อยนะครับอร่อยค่ะ อือหือมะละกอ แซ่บ เพื่อนๆใครที่อยากลดน้ำหนัก มามาเป็นเพื่อนกันได้เลยนะจ๊ะ อาหารควบคุมน้ำหนักค่ะ เยี่ยม สาวเมืองบัวพาแซบหรือว่าชื่อเล่นชื่อแม่เต้ยไม่ไหวแล้วนะคะ เนี่ยค่ะผักไปครึ่งถาดแล้วค่ะ ทั้งปลาทั้งผักทั้งไข่ อุดมไปด้วยอาหารสารอาหารครบถ้วนค่ะตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะคะ สุดท้ายเราก็ยอมขอบคุณทุกการรับชมนะครับใครที่เข้ามารับชมขอให้มีแต่สิ่งดีๆโชคดีๆเข้ามาในครอบครัวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายโชคเจียโชคเจียโชคดีโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ